อากาศดีดีวันนี้แต่ ก็ยังลมๆหนาวๆอยู่ ยังได้ใส่เสื้อ กันหนาว พอดีมาที่ศูนย์การค้า เดี๋ยวจะให้ดูศูนย์การค้า ศูนย์การค้าในเมืองนะคะ ศูนย์การค้าใหญ่ในเมือง วันนี้ก็ บ่ายสามกว่าๆ คนก็จะ เยอะหน่อยนะคะ อันนี้พวกร้านค้าลานจอดรถกว้างกว้าง อันนี้ลานค้า อันนี้ศูนย์การค้าใหม่นะคะเนี่ย ตรงนี้เป็นที่เขาสร้างใหม่ เดี๋ยวจะเดินไปที่เก่า อันนี้เป็น ร้านอาหารของคนจีน ชุบชุบเอเชียนเอ็กซ์เพรส ขายดีดี ตอนแรกๆก็ ทำเป็นขายแบบไอ้ของเด็กๆ เมนูเล็กๆน้อยๆ เร็วๆอ่ะ แต่ตอนนี้ปรับราคาขึ้นแล้วมั้ง แต่คนก็ยังเข้าไปซื้ออยู่นะ เข้าไปดูแล้วราคาก็ปกตินั่นแหละตอนแรกตอนเขาเปิดใหม่ๆ ขายแบบจานเล็กๆถูกๆ เออไม่ใช่ถูกๆ คือถูกกว่าไอ้ร้านอาหารไทยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ทำก็เหมือนเมนูไทยนั่นแหละ ชื่อเป็นของ เหมือนอาหารไทยเราเลย แต่ว่าเป็นของคนจีน เขาเปิดหลายที่นะ เขาสร้างเองเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของเขาเลย รูปแบบก็เป็นของเขา อันนี้เป็น Systembolaget อันนี้ร้านขายเหล้านะคะ มีอยู่ร้านเดียว ก็ให้ขายที่เดียว เพราะว่าเป็นของ รัฐวิสาหกิจ เขาไม่เหมือนบ้านเราหรอก บ้านเรามีทั่ว อันนี้เขาเปิดเป็นเวลา ซื้อเหล้ายี่ห้อเหล้าอะไรมีหมดในนี่ คนไม่กินไม่เคยเข้าไปหรอก เราเคยเข้าไปอยู่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าไปซื้อ นะคะ โอ้ยไม่เห็นเนาะ มันสะท้อนแสง อันนี้เป็นย่านที่เก่านะคะ หลายที่เขาก็ย้ายไปอยู่ตรงนู้น ร้าน เสื้อผ้าพวก ยี่ห้ออะไรก็มี วันนี้มาเอาแบตเตอรี่อีกแล้ว แบตเตอรี่ เครื่องดูดฝุ่น ซื้อไปครั้งที่แล้วสั่งไปเขาเอา มาให้ไม่ถูก มาสั่งมาผิดก็เลยเอามาคืนก็เลยสั่งใหม่ แบตเตอรี่ บ้าอะไรไม่รู้แพงแพง สามพันกว่าบาทสองอัน นะคะ คนก็มีเยอะแยะตลอดเวลา เยอะเลยศูนย์การค้าเดิน ไม่ไหวหรอกวันหนึ่ง เดินไม่ครบทุกร้านมาก็ไม่ค่อยไปเดินเท่าไหร่เพราะว่า มาแล้วมีแต่ค่ำๆหิวข้าว วันนี้ก็มาช้าอีกแหละ เดี๋ยววันนี้จะไปตรงนู้น เดี๋ยวตรงนี้จะเข้าไปข้างใน ก่อนนะคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ